สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้บางท่านอาจจะถามว่าติดดอยคืออะไร ศัพท์คำว่าติดดอยไม่ใช่การติดอยู่บนยอดดอยยอดเขานะครับ มันคือศัพท์เทคนิคการที่ว่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟบนยอดดอยงั้นนะฮะ แล้วปลาวาฬตัวใหญ่อ้าปากได้เยอะกว่า แค่เม่าตัวเล็ก จึงต้องติดดอย ปลาวาฬตัวใหญ่อ้าปากได้เยอะกว่าเทขาย ที่ทำให้เม่าติดดอยต้องนั่งก่อกองไฟย่างไส้กรอกชีสอยู่บนยอดดอยงั้นนะฮะ สำหรับคำว่าติดดอยคำศัพท์คำว่าติดดอยวันนี้ก็คือการติดดอยคืออะไร จะมายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นเหรียญ BTC แล้วกัน อ่า เหรียญ BNB แล้วกัน เหรียญ Binance เนี่ย การติดดอยเหรียญ Binance คืออะไร แป๊บนึงนะ พอดีเน็ตผมมันแรง มันเลยต้องใช้เวลาโหลดแป๊บนึง การติดดอยก็คือว่า อย่างเช่นกราฟอันนี้เนี่ย ตอนนั้น Binance มันขึ้นไปประมาณ สองหมื่นสองพัน ครับ อ่า สองหมื่นสองพัน เนาะ Binance มันขึ้นไปประมาณ สองหมื่นสองพัน แล้วถ้าเราซื้อตอน สองหมื่นสองพัน อ่ะ อ่า ซื้อ Binance ตอน สองหมื่นสองพัน สำหรับคำว่าติดดอยนะ ซื้อ Binance ตอน สองหมื่นสองพัน เราจะดูได้จากกราฟเห็นว่ากราฟอะของ Binance อะ เอ่อ มันเคยขึ้นไป สองหมื่นสองพัน อ่า สองหมื่นสองพัน ทีเนี้ยพอเราซื้อตรงยอดเนี่ย ยอดนี้เลยเนี่ย ยอดดอยเนี่ย สองหมื่นสองพัน เนี่ย อันเนี้ยมันดูเหมือนภูเขาไหม มันดูเหมือนภูเขาไหม <laughs> มันดูเหมือนภูเขา แล้วเราก็ซื้อตรงนี้นี่ อ่า ซื้อตรงนี้ เขาเรียกว่าซื้อบนยอดดอย แมงเม่านั่งก่อกองไฟกัน แล้วปรากฏว่าพอเราซื้อตรงยอดดอยเสร็จปุ๊บ ตอน สองหมื่นสองพัน นะ ราคาแม่งดิ่งลงเหวอะ สรุปก็คือ ติดดอย ติดดอย อ่า ติดอยู่บนยอดดอย ถามว่าราคามันตกมาตรงเนี้ยเนี่ย ขายตรงเนี้ยได้ไหม ได้ครับ คุณกดขายได้ แต่ก็เจ็บอะ เจ็บหนัก สมมุติมีเงินแสนหนึ่งซื้อไปตอน สองหมื่นสองพัน อะ แล้วมาขาย มาขายตอนตัวละหมื่นอย่างเงี้ยอะ ก็น่าจะหายไปเท่าไหร่อะ หมื่นสองอะ ต่อตัว ก็น่าจะเหลือเงินอยู่แค่จากแสนนึงน่าจะเหลืออยู่สี่หมื่นห้าหมื่นอะประมาณนั้นอะหายไปครึ่งต่อครึ่งอะ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยฮะที่เขาเรียกว่าติดดอย ติดดอยก็คือซื้อแล้วมันไม่ขึ้นไปต่อ แต่ว่ามันดันลง ก็จึงทำให้เราติดอยู่บนยอดดอยเพราะเราซื้อตรงนี้ แล้วราคามันดิ่งลง แล้วถามว่าถ้า cut loss อะ cut มันดิ่งลงมาตรงเนี้ย cut loss อะ ยอม ยอมขายขาดทุนอะได้ไหมได้ครับ แต่มันก็ขาดทุนนั่นแหละอ่า วิธีการแก้ดอยทำยังไงก็คือหนึ่ง cut loss สองรอครับ รอมันขึ้นมารับเท่านั้น ต้องรอให้มันกลับขึ้นมารับ เราถึงจะหลุดดอย เรายังถือของไว้ในมือ เราต้องรอมันกลับมาขึ้นมารับ แล้วเราถึงจะหลุดดอยนั่นเอง ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าเราซื้อตอนไหน ขายซื้อตอนไหนแล้ว ก้อนไหนบ้างที่ติดดอย ให้เราไปดูที่นาฬิกาขวามือครับ รูปนาฬิกาตรงขวามือตรงนี้ฮะ หลังจากนั้นนะกดไปที่ History ตรงนี้ครับผมมา แล้วก็ เนี่ยครับ มันจะมี rate คุณจะเห็นว่า P R I C E เนี่ย price นี่คือ rate อ่า สมมุติ เนี่ย ไอ้จำนวนเนี้ย Bitcoin จำนวน ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดศูนย์หกเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดสาม เนี่ย มันซื้อตอน หมื่นสี่พัน จะเห็นได้ว่ามันซื้อตอน หมื่นสี่พัน เห็นไหม ซึ่งถ้าตอนเนี้ยมันราคา หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ก็แสดงว่าเราหลุดดอยแล้ว แต่ถ้าราคามัน แปดพัน เก้าพัน อ่ะ แสดงว่าเรายังติดดอยอยู่ แล้วก็ แล้วก็เนี่ยฮะ สำหรับ Binance ก้อนนี้เห็นไหม อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสองสาม BNB เนี่ย ซื้อไปตอน สองหมื่น กว่าบาทเนี่ย เนี่ยก้อนเนี้ยซื้อไปตอน สองหมื่นเก้าสิบเจ็ด บาทเนี่ย ก็เท่ากับว่าติดดอยอยู่ครับ เพราะตอนนี้ Binance มาประมาณ หมื่นห้า หมื่นหกพัน ก็เท่ากับว่าติดดอยอยู่ เพราะว่า ซื้อตอน สองหมื่น ราคาปัจจุบันตกมาอยู่ที่ หมื่นหกพัน วิธีแก้ก็คือถืออย่างเดียวครับ รอมันขึ้นมารับ รอมันกลับมาที่ยอดดอยหรือคัตลอสก็ต้องขาดทุนนะฮะ ก็ต้องยอมขาดทุน ประมาณนั้นนะครับ สำหรับการ ติดดอย ติดดอยก็คือ ราคาปัจจุบันมันตกลงไปต่ำกว่า เรทที่เราเข้าซื้อไว้ แล้วเราติดอยู่บนยอดดอย ก็เป็นแมงเม่าที่นั่งย่างไส้กรอกชีส จริงๆแล้วมันตกลงมาอย่างเงี้ย เราช้อนเพิ่มได้นะ หาเงินมาซื้อเพิ่มอะ ช้อนเพิ่ม ช้อนให้หนักๆ ช่วงที่มันตกต่ำๆเนี่ย แต่ต้องระวังเพราะช้อนอาจหักได้ ประมาณนั้นนะครับ ติดดอยให้ถือหรือ cut loss เท่านั้น ทำได้แค่สองอย่าง โอเค น่าจะเข้าใจศัพท์คำว่าติดดอยแล้วนะฮะ สำหรับมือใหม่ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ